คุณลีน่าเนี่ยไปไลฟ์สดนะครับพูดถึงประเด็นที่คุณเศรษฐาแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยนะครับจะไปฟ้องคุณชูวิทย์ที่ออกมาแฉใช่ไหมเรียกค่าเสียหาย500ล้านบาทเนี่ยนะคุณลีน่าจังเนี่ยบอกว่าคุณเศรษฐาอย่าไปฟ้องเขาเลยในเมื่อคุณจะเป็นนายกคุณต้องให้คนตรวจสอบได้นะครับปรากฏว่าพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยชาวเน็ตชมแม่ลีน่าใหญ่เลยทีเดียวครับไปฟังนิดนึงครับ
เศรษฐาไม่น่าไปฟ้องชูวิทย์เขาเลย คุณกำลังจะเป็นนายกใช่ไหม เขาตรวจสอบใช่ไหม ก็ปล่อยเขาตรวจสอบไปเศรษฐาเชื่อแม่ลีน่า ใจกว้างๆชูวิทย์เขาป่วยน่าสงสารกำลังจะตาย ถ้าคุณพร้อมจะเป็นนายกคุณต้องพร้อมให้ประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์พร้อมให้ประชาชนเขาตรวจสอบ
แม่ลีน่าจังนะครับก็ยังแนะนำบอกว่าคุณเศรษฐานะอย่าไปฟ้องก็เลยเอาจริงคุณจะไปเป็นนายกแล้วเนี่ยคุณต้องปล่อยให้คนตรวจสอบได้และก็พูดอยู่ประโยคนึงบอกว่าไม่น่าไปฟ้องหรอกคนป่วยแบบนี้นะครับและยังบอกอีกว่าให้ใจกว้างหน่อยๆนะครับ ถ้าอยากจะตรวจสอบก็ให้เขาตรวจสอบไปนะครับเพราะว่าคนที่จะเป็นนายกต้องรับคำวิพากษ์วิจารณ์ได้มีการไปเปรียบเทียบกับกรณีของลุงตู่ด้วยฮะตอนที่ไปฟ้องน้องมิลลิ นักร้องแรปเปอร์ชื่อดังใช่ไหมที่น้องมิลลิเนี่ยไปทวิตนะครับแล้วก็คอมเมนต์เรื่องของการบริหารงานของรัฐบาลในยุคลุงตู่เนี่ยนะฮะจนลุงตู่เนี่ยตอนแรกก็เหมือนไปฟ้องนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยต้องเหมือนกับว่าออกมาขอโทษเสียใจกับที่ไปฟ้องเด็กนะฮะ นอกจากนี้ครับแม่ลีน่าจังยังย้ำบอกว่าเนี่ยคุณเศรษฐานะครับคุณกำลังจะเป็นบุคคลสาธารณะ ถ้าไม่พร้อมที่ให้คนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็ไม่ควรเสนอตัวที่จะเป็นแคนดิเดตนายกไปฟังเสียงแม่ลีน่าจังอีกครั้งหนึ่งครับ
พอคุณประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกทุกคนก็มีสิทธิ์ตรวจสอบคุณวิพากษ์วิจารณ์คุณได้ไง เชื่อฉันเศรษฐาอย่าไปฟ้องชูวิทย์เขา เพราะมีชีวิตอยู่ไม่กี่เดือนก็ตายแล้ว ถ้าคุณไม่พร้อมให้คนตรวจสอบคุณก็อย่ามาเป็นนายกฉันพูดจริงๆนะ อย่าไปฟ้องเขา เศรษฐา ถ้าอยากจะเป็นนายกใช่ไหม ถ้าคุณกลัวอย่างนี้คุณถอนตัวไปเลยไม่ต้องให้เขาโหวต
แม่นะฮะไลฟ์สดที่ว่านี้ปรากฏว่าชาวเน็ตถูกใจบอกว่าเอ้ยวันนี้แม่ลีน่าจังเนี่ยพูดดีมีเหตุผลที่สุดตั้งแต่ฟังมาหลายครั้งคือที่ผ่านมาเหมือนกับว่าอาจจะแบบ
ครับ
พูดปุ๊บเนี่ยทัวร์ก็ไปลงแกนะแต่รอบนี้โอ้เสียงชื่นชมเยอะนะ
ครับ ตอนนั้น
คือลักษณะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 หรือเปล่าก็คือความสุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่นะคะ คือหน้าที่โดยตรงของหน่วยงานรัฐก็คือขึ้นตรงกับกรรมาธิการ แต่สสยังไม่มีใครมายื่นก็เลยมายื่นค่ะ ก็เลยต้องไปยื่นกับกรรมาธิการพัฒนาการเมืองสวให้ทำหน้าที่แทนค่ะ ซึ่งก็ต้องแสวงหาความจริงแหละนะ มีอยู่ 3 ส่วนที่คุณเรืองไกรให้ตรวจสอบก็คือ 1 อย่างแรกก็คือไปขอเอกสารหลักฐานจากคุณชูวิทย์ 2 คือเอกสารจากแสนสิริเกี่ยวกับการซื้อขายแปลงนี้ 3 ก็คือเชิญเจ้าหน้าที่กรมที่ดินรับจดนิติกรรม เชิญสรรพากรมาให้ความเห็น เรื่องการวางแผนภาษีหลบเลี่ยงภาษีหรือว่าหนีภาษีหรือไม่นะคะ และต้องเชิญผู้ขายมาชี้แจงด้วยต้องฟังความให้ครบค่ะ ฟังดูค่ะ
รัฐบาลใหม่เรายังคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี จะต้อง ชี้แจงเรื่องเหล่านี้ว่าเอ๊ะตอนที่คุณเป็นผู้บริหารปี62เนี่ยเรื่องเหล่านี้เนี่ยเขากล่าวหาเงี้ยคุณชี้แจงยังไงแน่นอนว่าข้อมูลคงได้แค่เบื้องต้นในการวินิจฉัย แต่ผมมุดว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไอ้มาตรา160จะถูกหยิบขึ้นมาใช้แล้วว่ารัฐมนตรีเคยมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ นะครับถ้าจำกันได้ตอนที่ กกต.ยกคำร้องผมของคุณพิธา พอประกาศรับรองปุ๊บผมร้องเลยในฐานะสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรอันนี้ก็เช่นเดียวกันถ้าคุณเศรษฐาเป็นอันเนี้ยผมจะเข้ามาละมาช่วยตรวจสอบนะครับก็อาจจะเป็นต้อง ดูกันว่านายกรัฐมนตรีนี่มีก่อนเข้ามามีสถานะมีเหตุหรือไม่อย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นเพราะฉะนั้นเราจะไป ยืนยันข้อเท็จจริงว่าคุณเศรษฐาเนี่ยขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามเลยเนี่ยคงไม่ใช่ไม่งั้นเราจะไปชี้นำสมาชิกรัฐสภามากเกินไป
ก็สั้นๆเมื่อวานคุณดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมเป็นรองกรรมาธิการพัฒนาการเมืองมีส่วนเรื่องของประชาชนในฐานะสวนะก็รับเรื่องไปแล้วค่ะ